ทุกที่มีเรื่องราว ทุกทางมีความทรงจำ ยินดีต้อนรับสู่ ยายตาขาเที่ยว ที่เราไม่ได้แค่ไปเที่ยว แต่ไปใช้ชีวิต
เราไม่คงไม่ได้
หนุ่ย
ท่าฉลอ
ค่ะ
มกับมหาชั
มหา ชัย
ย จะคิดทำไมว่าไกล
ทำไม ว่าไกลอ่ะนักร้องมาซะแล้ว
สวัสดีครับมาดามวันนี้มาเที่ยวไหนกัน
ท่าฉลอมกับมหาชัย
โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าอะไรสักอย่างเนี่ย ชิวๆฮะวันนี้ มาท่าฉลอมแล้วก็จะข้ามเรือไปเอ้ยมามหาชัย เราจะข้ามเรือไปท่าฉลอม แล้วก็ไปดู ถ่ายรูป วิถีชีวิตแล้วก็จะไปเที่ยวที่เอ่อ อะไร พันท้ายนรสิงห์วัดพันท้ายนรสิงห์แล้วก็กลับมากลับบ้านครับวันนี้ฮะชิวๆฮะเอาไปไหนกันต่อฮะ
ไปลงเรือไปท่าฉลอมกินข้าวก่อนไหม
อ๋อครับ อ่าลองดูเดินไปดูก่อน
เนี่ย
อ่าลองเดินไปดูก่อนครับว่า หิวไหมอาหารน่ากินไหมถ้ากินอาหารน่ากินก็โอเค
เคยกินไก่แก้วอ่ะ มีรสช่องด้วย
อ่าขอ เอารูปตรงนี้ไหมรูปตลาดคนเดินหน่อยไหม ตรงนี้นะก็ไปรับอะไรนี่ดูมีอะไรกินหรือเปล่านะฮะ ปรากฏว่าวันนี้นี่อ่าท่าเรือที่นี่เขาปิดนะฮะปิดซ่อมสองวันวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ เลยไม่ได้ใช้ที่ท่านี้แล้วฮะเราจะไปที่ ไปที่วัดโกกากก็จะมีท่าเรือข้ามไปท่าฉลอมห่างจากนี่ประมาณห้ากิโลโอเคครับ
อันนั้นมันไม่อัปเดตนะ มันไม่บอก
เดี๋ยวเชิญเข้ามานี่นี่ก่อนฮะ
ถ่ายรูปก่อนไหม
มาดามเชิญนะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายที่หลังที่หลัง กินข้าวก่อน จับปลาก็ได้ปลาอ่ะปลาปลา
เออเดิน
เนี่ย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 ปลาเนี่ยนิด
ถ่ายรูปก่อน
นิดหิ้วไปด้วยให้กุ๊กก็ทำให้หน่อย
อ่ะก็บอกถ่ายรูปก่อนไง
อ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ตรงน้ำแดง
นี่ฮะอาหาร
กินอะไรสนใจอะไร
เอาแบบจานเดียวหรือเอาแบบแบ่งกันกิน
ต้องที่นี่เขาต้องเป็นอย่างนี้คงไม่มีจานเดียวหรอกนะ
ชี้เลยฮะมาดามชี้เลยอันไหน อันนี้น่าสนใจหนึ่งละ
อะไรอ่ะ โอ้ยเคี้ยวไม่ไหวดิเคี้ยวไหวเหรอ
หมึกย่างเตาถ่าน
เคี้ยวไหวเหรอ เมี่ยงหมึกนะ สามรสนี่สามรสก็ชา
อ่ะโอเคไป
อะไรสามรสก็ชาอุ้ยหอยตัวนี้ตัวหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวนี้อิ่มเลย <laughs> หอยใหญ่
หอย หอยใหญ่
หัวรักมาหัวหัวรักมหาชัยฮะ
ทั้งริมริมนะ มีโต๊ะริมริมเหรอน้องไม่มีโต๊ะริมเหรอ
โอเคฮะตกลงที่ ท่าเรือมหาชัยนี่เขากำลังซ่อมนะฮะตกลงเราเปลี่ยนแผนเราไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้ข้ามเรือไปท่าฉลอมนะฮะ ก็มีสองสองทางเลือกครับ จะใช้วิธีขับรถไปที่ท่าเรือกกวัดกกกากนะแล้วข้ามไปท่าฉลอมหรือว่า หรือว่าจะขับรถไปเลย มาดามว่าไง ขับรถไปท่าฉลอมเลยดีกว่านะ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีฮะ ขากลับเราค่อยแวะ อ่าตอนนี้มาถึงท่าฉลอมนะฮะตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามแดดแจ๋เลยฮะ โอเค ถ่ายรูปเอ่อตามถนนนะฮะ Walking Street โอเคครับอันนี้เรานี้เราอยู่ฝั่งท่าฉลอมฮะ
เรามาได้ยังไงล่ะเนี่ย
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งมหาชัยครับ
มาได้ไงวะ
ตอนนี้เราถึงสะพาน สะพาน อย่างสวยเลยโอเค เราจะเดินไปด้านหน้านะฮะแล้วก็ถ่ายกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะย้อนแสง เดี๋ยวมาดามเราเดินไปสักประมาณตรงนี้แดงๆกันอ่ะแล้วเดินกลับมา โอเคนะ เดินไปตรงท่าเรือ ไป ป้อมแดงๆอ่ะเดินไปครับ เดินไป นี่นะเราอยู่ฝั่งฝั่งท่าฉลอมครับ โอเคฮะ อ่ะหยุดหยุดถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคครับ
ดีมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยอ่าน
อันนี้เป็นนี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะฮะ
นะ อืม
จุดสุดท้ายที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะเดี๋ยวเราก็กลับนะครับ
ครับนี่ ใครนั้นเอาเชิญได้เลยครับทุกท่านเนาะ ร่วม สร้างบุญสร้างกุศลกันได้นะ แล้วแต่ศรัทธา
คุณเรือขอหวยฮะ ตอนจะเป็นพื้นเป็นขี้ฝุ่นอยู่นะนี่นะ สมัยก่อนพื้นจะเป็นฝุ่นอยู่เลยเป็นเป็นฝุ่นเป็นยังไม่มีหินอ่อนนี้หรอก
บ่ายสามโมงกว่าแล้วนี่เราหาข้าวกินไป
นี่ครับเรือโบราณนะโอ้โหลำใหญ่นะครับเนี่ย
สี่เลย เจ็ดข้าว สามข้อแดง เรือระหว่างเรือเลย นะครับ ต่อไปขอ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  นะ เรามาดูได้นะอธิษฐานให้เรา
อันนี้ มุดมุดเข้าไปถ่ายรูป
จากกายจากใจ จะมีสิ่งอะไรเลย
มุดเข้าไป มุดเข้าไป
จากกันแต่กันตัวที่ไป
เอ้เฮ้ยเอ้าจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เอาแล้ว เรียน จะนำวันดา
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
เด็กโต เด็กโมป่าแล้ว นะเรียนจะนำปัญหาจากใจเนาะ
เรือโบราณครับใหญ่มากครับ
แหม
กว้างน่าจะประมาณสักสองเมตร
เรียนเชิญนะเรียนเชิญ นะ เรียนเชิญได้นะครับ
ศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติป่าชายเลนนะฮะศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ
ความศรัทธาของ ประชาชนที่ยังมี กิจกรรมเรื่องของการปล่อย
เปิดแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นครับ
ธรรมชาติก็เลยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนผมก็เลย ขออนุญาตสรุป ในกิจกรรมที่ประชาชนเขาเข้ามาทำแล้วก็ได้มีส่วนร่วมใน การ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการ
ไม่มีอะไรเลย
ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ป่าชายเลนไง
จริงๆแล้วสัตว์น้ำเหล่านี้นะครับ
โกงกลางไง
ก็ไม่แน่ใจว่า
นี่ฮะป่าโกงกลางฮะ
เราการปล่อยครั้งนี้ มีสายสวด สวดปล่อย สวดปล่อยที่ปล่อยส่งลงตามโบราณว่านะ แล้วก็มี แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์ คือการทำบุญเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปทำบุญที่วัดอย่างบ้างนะครับ
นี่แหละครับป่าชายเลน
สัตว์ที่ไป ถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์บ้าง
ของแท้นี่ธรรมชาติของแท้ เข้ามาอีกหน่อยถ่ายรูปครับถ่ายตรงนี้ฮะตรงมีน้ำเนี่ย
วัวควาย เขาก็
เอาไปยืนตรงนี้
ไป ไป
ถ่าย ยืนสะพานเลยอ่าโอเคนั่งก็ได้นั่ง อันนี้ป่าโกงกลางธรรมชาตินะครับมาดูปลาตีนดูปลาตีน <laughs> ปลาอะไรมีห้าหัว ปลาอะไรมีห้าหัวฮะแต่ละหัวไม่เท่ากันนะครับ เดินไปซ้ายวนกลับมาทางเนี้ยจุดเดิมไปวนหนึ่งรอบไปมันจะผ่าน ผ่านมีมีจะไปเห็นปลาตีนนะฮะปลาห้าหัว เดินเนี่ยกลับจุดเริ่มต้นไม่ไกลหรอก เดี๋ยวก็วนเนี่ยกลับมาตรงนี้ไง นี่อากาศดีโอโซน ดูวิวดูอะไร นี่แหละอากาศดี
คนมักง่ายเนอะ
อืม
ขวดน้ำ
ใช่ใช่ไม่ควรเอามาทิ้ง
วนกลับมาสามรอบ อ่าหนึ่งสองสามมา สอง กลับมา อีกร สุดท้ายครับ กลับไปอีกหนึ่งรอบ อ่าอีกรอบหนึ่ง อ่าอ่าก็รอดไป รอดไปจบเลยสามรอดไป สามโอเคครับ เรียบร้อยฮะ